สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาลองทานอาหารพม่านะครับ หรืออาหารเมียนมานะครับ ก็เป็นอาหารแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ ก็เคยดูในคลิปทาง YouTube ที่เขาไปเที่ยวพม่ากันนะครับ วันนี้ก็เห็นมีขายในไทยนะครับ ตลาดใกล้บ้านนะครับ ก็เลยลองซื้อมาทานนะครับ ราคาก็ไม้ละ 2 บาทนะครับ ก็จะมีอยู่ 4-5 อย่างนะครับ ที่ผมมาก็เป็นเหมือนตับนะครับ แล้วก็เป็นไส้หมูนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีเนื้อหมูสามชั้นก็มีนะครับ ที่ซื้อมานะครับ ก็ซื้อมา longdoo นะครับ ตามช่องเรานะครับ ช่อง longdoo นะครับ เจออะไรก็จะมาลองนะครับ ก็จะมีของที่ให้มานะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นน้ำจิ้มนะครับ สีแบบนี้นะครับ สีออกคล้ายๆแดงๆนะครับ คล้ายๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำซุป หรือน้ำที่เขาไว้นั่งกินที่ร้านนะครับ เป็นน้ำซุปนะครับ เป็นน้ำซุปอุ่นๆนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ลองซื้อมาทานที่บ้านนะครับ ก็จะมา longdoo นะครับ ว่าแต่ละชิ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอลองเป็นไส้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะจิ้มน้ำจิ้มของเขานี่นะครับ เป็นน้ำจิ้มสีแดงๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่เห็นในตลาดทั่วๆไปก็ซื้อมาลองได้นะครับ อาหารเมียนมาหรืออาหารพม่านะครับ ที่น่าจะคุ้นๆตานะครับ ใครที่ไปเที่ยวพม่าก็คือพลาดไม่ได้นะครับ สิ่งนี้นะครับ มีขายทั่วๆไปตามถนนหนทางต่างๆนะครับ เหมือนส้มตำในบ้านเรานะครับ ร้านแบบนี้ ก็จะเป็นที่นั่งทานนะครับ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะ longdoo นะครับ คำแรกนะครับ น้ำจิ้มก็จะออกแนวหวานนิดนึง แล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆนะครับ เมื่อกินกับไส้หมูก็เข้ากันดีนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ กลมกล่อมนะครับ มาลองน้ำซุปนะครับ น้ำซุปที่ให้มาก็เหมือนต้ม เป็นน้ำต้มธรรมดานะครับ ต้มเหมือนว่าใส่ซอสนะครับ ก็จะมีเปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นข่าอ่อนๆนะครับ ก็ลองหามาทานดูนะครับ สำหรับผมก็ได้ลองชิมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ลองทำเป็นคลิปนะครับ เก็บไว้เพื่อดูในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ